กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ฝันนะครับ ฝันลูดนะครับ ให้หลัก 2 หลัก 5 นะครับ ให้หลัก 2 หลัก 5 นะครับ เน้นบนนะครับ 5 4 2 6 3 2 2 4 2 5 3 ตัวนะครับ 5 2 4 นะครับ 0 2 4 0 2 5 3 2 4 3 5 4 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับลาภผลพูนทวีนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ หลักร้อยให้หลัก 1 หลัก 10 ให้หลัก 5 หลักหน่วยให้หลัก 8 นะครับ หลักร้อยนะครับ 1 2 1 4 1 9 หลัก 10 นะครับ 5 2 5 4 5 9 หลักหน่วยนะครับ 8 2 8 4 8 9 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลาภผลพูนทวี โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แม่นมากขั้นเทพนะครับ แม่นมากขั้นเทพนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ เลขเด่นนะครับ ให้หลัก 7 นะครับ ชอบ 7 งวดนี้จัดเลยนะครับ 71 72 75 77 78 71 72 75 77 78 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่นมากขั้นเทพนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับ แอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมให้หลัก 2 หลัก 6 นะครับ 3 ตัวให้มา 4 ชุดนะครับท่านผู้ชม 6 6 8 9 9 1 2 2 4 3 3 5 นะครับ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 6 6 6 8 9 9 9 1 2 2 2 4 3 3 3 5 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับ ข้อมูลบนนะครับ ยังอยู่กับแอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน66นะครับข้อมูลล่างนะครับให้หลัก1หลัก5นะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้หลัก1หลัก5นะครับ49 10 26 58 14 51 72 55นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โชคดีมีโชคนะครับรวยๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยสวัสดีครับ